วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลศิริราช ในการนี้ทรงวางพวงมาลา ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปี ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ และพานพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงวางพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระรูป สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โอกาสนี้พระราชทานโล่และของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ และผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ทั้งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จึงได้กำหนดจัดงานวันมหิดลทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธาน ที่ทรงดำเนินพระจริยวัตรอันงดงาม ในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการวางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ และการสาธารณสุข ให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากลตราบทุกวันนี้
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองบังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ายสิรินธร อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสิรินธร ครบ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานชื่อค่ายสิรินธรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดค่าย กองทัพบกจึงอนุมัติให้เป็นวันสถาปนาค่ายสิรินธร สำหรับกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดำเนินงานตามภารกิจหลักด้านการทหารเพื่อความมั่นคงของประเทศ รวมถึงจัดกำลังพลสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพื้นที่จังหวัดยะลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามฟุตซอลนาควานิชค่ายสิรินธรส่งติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการฐานพันดีของกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบนพื้นที่เจ็ดสิบไร่มีการจัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้โครงการฐานพันดีกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเพื่อเป็นสถานที่อบรมเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่แบบครบวงจรให้แก่หน่วยงานต่างๆและประชาชนในพื้นที่ ด้านการเลี้ยงแพะพระราชทานเป็นแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลมีจุดเด่นคือผลผลิตเนื้อหนังและนมมีคุณภาพช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือนปัจจุบันมีแพะสามสิบสี่ตัวมีการมอบพ่อแม่พันธุ์แพะพระราชทานให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาและอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีรวมห้าครัวเรือนจำนวนยี่สิบสองตัว สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธรจัดการเรียนการสอนแก่เด็กในชั้นก่อนอนุบาลถึงอนุบาลสองมีนักเรียนสามสิบเจ็ดคนมีการจัดทำโครงงานเห็ดนางฟ้าชุบแป้งทอดเป็นการฝึกการทำงานร่วมกันนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการร้อยดอกไม้แห้งและกิจกรรมฉีกขยำและปะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กความคิดสร้างสรรค์และช่วยฝึกสมาธิให้แก่เด็ก ส่วนผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกศูนย์ส่งเสริมผ้าบาติกค่ายสิรินธรซึ่งชมรมแม่บ้านฐานบกกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองได้รวมกลุ่มขึ้นมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกภายใต้แนวคิดลดใช้สารเคมีเน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติซึ่งนำต้นครามสายพันธุ์ปัตตานีที่เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่มาทดลองเพาะปลูกนำส่วนต่างๆมาใช้ผลิตสีจากธรรมชาตินำร่องให้จังหวัดปัตตานีเป็นเมืองบาติกโมเดลทั้งยังทดลองนำผ้ารีไซเคิลจากขวดพลาสติกและผ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาผลิตเป็นผ้าบาติกเพื่อต่อยอดพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ประเภท Green Product นอกจากนี้ได้สร้างเครือข่ายส่งเสริมอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับกลุ่มสตรีโดยรอบชุมชนเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งและเป็นเครือข่ายสร้างพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กและพัฒนาศูนย์ให้เป็นกิจการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise มีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อแก้ปัญหาสังคมในพื้นที่และสิ่งแวดล้อม เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาในการพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งสอบต.ร่วมกับห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้คัดเลือกข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและประชาชนจำนวนสิบกลุ่มในการนี้ถวายเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์สามรูปพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่สิบสอง คน แล้วพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนในโครงการประกวดการทำเกษตรทุนวรเกษตรเมธีจำนวน สิบ คน ครูผู้ดูแลเด็กผู้รับรางวัลสุดยอดสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อเด็กประถมวัยชายแดนใต้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม คน
ทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริ
โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึก
แสดงให้เห็นว่า ท่านประกอบกิจกรณีขอให้ท่านทั้งหลายมีกำลังใจมีความมุ่งมั่นที่จะคิดและทำสิ่งที่ดีเป็นที่เป็นประโยชน์ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนทั่วไป เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อยู่ร่วมชุมชนเดียวกัน คิดดีทำดี นึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวม สมัครสมานสามัคคีกัน ที่อันจะนำให้ชุมชนนั้นๆเจริญงอกงามและมีความผาสุกร่มเย็น
สำหรับผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ สอง โครงการคือ โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันมีนักเรียนต้นแบบดีเด่น ด้านการเกษตร ทุนวรเกษตรเมธี จำนวน ห้าสิบสาม คน จาก ห้าสิบเอ็ด โรงเรียน และเตรียมขยายผลไปยังนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาส่วนโครงการเก้าอี้สุขใจ ร้อยรักสู่ครอบครัว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการและผู้ปกครอง มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองในการซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ โดยริเริ่มให้ศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จัดทำเก้าอี้สุขใจมอบให้แก่เด็กพิการ และจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ สี่ แห่ง ในจังหวัดสตูล และจังหวัดปัตตานีนอกจากนี้ยังส่งเสริมการฝึกอาชีพสานวัสดุเทอร์โมรับเบอร์ หรือหวายเทียมด้วย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ อาทิโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ที่ขยายผลไปยังโรงเรียนต่างๆ โครงการเก้าอี้สุขใจร้อยรักสู่ครอบครัว โครงการการขับเคลื่อน และการขยายผลการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน มีการสนับสนุนให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน โครงการการให้ความช่วยเหลืองานทะเบียนราษฎร์แก่คนไทยที่พำนักในประเทศมาเลเซีย และการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติ หรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยในประเทศมาเลเซียและคนไทยใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวม สองพันหกร้อยสามสิบหก คน และเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา สอบต.ได้ร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูประเทศมาเลเซีย จัดตั้งจุดบริการ One Stop Service ในการออกบัตรประจำตัวประชาชน ณ สำนักทะเบียน อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส และโครงการช่วยเหลือคนไทยในรัฐกาลันตัน ประเทศมาเลเซีย โดยได้สนับสนุนสื่อการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา และการลงพื้นที่เยี่ยมชมการเรียนการสอนของครูอาสาสมัคร โรงเรียนสอนภาษาไทยประเทศมาเลเซีย เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ ณ โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เป็นครั้งที่แปด โดยพระราชทานสิ่งของแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้แทนนักเรียนและพระราชทานพันไม้แก่ผู้แทนชาวบ้าน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงโขนตอนพระรามราชาปราบอสูรพญามาร โดยชมรมโขนเยาวชนชายแดนใต้ โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีนักเรียน หกร้อยหกสิบเก้า คน จัดการเรียนการสอน สาม หลักสูตรคือ หลักสูตรวิชาสามัญ หลักสูตรอิสลามแบบเข้ม และหลักสูตรโรงเรียนวิถีพุทธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมเด่นอาทิ กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการเกษตรและอาชีพ กลุ่มยุวเกษตรกร กิจกรรมสหกรณ์ ให้นักเรียนรู้จักวางแผนทำระบบบัญชีรายรับรายจ่าย บันทึกการออม นิทรรศการโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนใต้ มีอาคารหอพักนักเรียนแบบอยู่ประจำ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครองที่อยู่ไกล มีนักเรียนพักอาศัย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน นิทรรศการการทำบูดูแท่งสำเร็จรูปและบูดูน้ำปลาหวาน ได้ปรับปรุงรสชาติบรรจุภัณฑ์ใหม่ ตามที่พระราชทานคำแนะนำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดตั้งบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับนักเรียน ทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ส่งเสริมอาชีพการมีงานทำ และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น จากสำนักนายกรัฐมนตรี สำหรับโครงการเลี้ยงแพะพันนมตามพระราชดำริ โรงเรียนได้ดำเนินงานสนองพระราชประสงค์กว่า สามสิบหก ปี จัดการเรียนการสอนในรายวิชาการเลี้ยงแพะพันนม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะการเลี้ยงที่ถูกต้อง สามารถนำความรู้ขยายผลสู่ชุมชน รวมทั้งใช้เป็นแนวทางประกอบอาชีพปัจจุบันมีแพะพันนม พันซาเนน สิบเก้า ตัว เป็นพ่อพันธุ์สามตัว แม่พันธุ์สิบสอง ตัว และลูกสี่ตัว อัตราการคลอดลูกเฉลี่ย สาม ตัวต่อปี
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสภามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน หก คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมหาวิทยาลัยที่ขับเคลื่อนด้วยศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัย โดยจัดการเรียนรู้เชิงรุก การเรียนรู้แบบผสมผสาน การเรียนรู้แบบร่วมมือ ตลอดจนกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อพัฒนาบัณฑิตจิตอาสาให้เชี่ยวชาญในศาสตร์ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีพันธกิจหลัก ห้า ด้านได้แก่ ด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครู โดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเป็นนกลไกในการพัฒนา soft skills ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา ด้านการบูรณาการ การเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติเป็นปีแรก ในอันดับที่ สิบเอ็ด จาก เจ็ดสิบเจ็ด สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ
วันนี้ที่อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการตามพระราชประสงค์ หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ ป่าเด็ง ป่าละอู หุบกระพง ดอนขุนห้วย หนองพลับกลัดหลวง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการตามพระราชประสงค์ หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเด็ง ป่าละอู หุบกระพง ดอนขุนห้วย หนองพลับกลัดหลวง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดเพชรบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวาระการประชุมอาทิผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์ หุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โครงการจัดสรรที่ดินตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ และอำเภอท่ายาง โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หนองพลับกลัดหลวง และโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ ป่าเด็ง ป่าละอู จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดเพชรบุรี เพื่อพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการที่ดินอย่างเป็นระบบ แก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้แหล่งน้ำ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพสร้างรายได้ เพื่อให้ราษฎรได้รับประโยชน์อย่างยั่งยืน โครงการตามพระราชประสงค์หมู่บ้านสหกรณ์เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชประสงค์ในการช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนให้ได้ถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัย สามารถใช้ประโยชน์ในการทำกิน ตกทอดไปถึงลูกหลานได้
วันนี้ที่ทำเนียบองคมนตรี พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าการดำเนินงานพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน ตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ การพัฒนาอาชีพและเพิ่มรายได้ให้ชุมชนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้ตราสัญลักษณ์สองแบบเป็นตราประจำโครงการ และตราผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง เพื่อใช้เป็นสถานที่บำบัดโรคบางชนิด อาทิ อาคารวารีบำบัด และกลุ่มอาคารออนเซ็นและสปา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพง อำเภอแม่ออน ตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาน้ำพุร้อนอย่างยั่งยืน โดยมีการบริหารจัดการรองรับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และได้รับการยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานในระดับสากล ตลอดจนพัฒนาอาชีพและผลิตภัณฑ์ อันเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป พร้อมทั้งมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน สี่ร้อย ชุด และแว่นสายตาให้กับประชาชนที่มาตรวจรักษา เนื่องในวันมหิดล วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีนายแพทย์ดำรงสุกิจปัญญาโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธาน โดยในวันนี้มีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพรวม เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ราย กลุ่มโรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกได้แก่ ระบบจักษุ ระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ ระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ และมีผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อ สิบแปด ราย อย่างความปลื้มปิติแก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการ จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง พร้อมมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน สี่ ราย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน